โชว์ ซี จี แบบเต็มๆแบบสุดๆอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเป็นหนังไทยที่ทุ่มทุนทำ ซี จี เยอะมาก
เนรมิตพาไปดูวันนี้นะ สาวๆไม่อยู่อยู่กับผมต้องเปิดตัวยิ่งใหญ่อย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่งานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่อง LEIO โคตรแย้ยักษ์ ตอนนี้คนกำลังเริ่มทยอยเข้ามา สื่อกำลังเริ่มทยอยเข้ามา เราจะพาไปดูบรรยากาศงาน แล้วเดี๋ยวตามมาเลย แล้วเราไปหานักแสดงกันว่า เขารู้สึกยังไงกับวันแรกที่เขาจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆกับเราไป เอาแล้วแย้บุกแล้ว
สวัสดีค่ะ ฟางธนันทรค่ะ
ตอนถ่ายตั้งแต่แรกจนมาถึงวันนี้เป็นวันที่เราจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าได้ดูพร้อมทุกคนเลย ไม่ได้ดูก่อนหน้านี้ เพราะว่าพี่ผู้กำกับไม่ยอมให้ดู ไม่ยอมให้นักแสดงดูก่อนแล้วบอกว่าเอ้ยพี่หนูขอดูก่อนคือได้ดูเป็นคัดๆแต่ว่าวันนี้จะได้ดูแบบเต็มเรื่องจริง ๆ แบบที่เขาทำ ซี จี สมบูรณ์แบบแล้วโอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุยอะไรกับผมครับคุณครับ
อ่าผมอยากคุยกับคุณไง คุณเป็นพระเอกหนังเรื่องนี้
ครับผม
แล้ววันนี้คุณจะได้ดูหนังเรื่องนี้ ครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
จริงปะ
จริง ๆ ทักพี่เข้าไปพี่ผมอ่ะขอดูก่อนฉายได้ไหม ได้ครับเดี๋ยวนัดวันมาให้ครับก็ลืมตามาอีกทีก็อ้าวอยู่ที่นี่แล้ว
เออ ก็เนี่ยเขานัดวันนี้ไงให้คุณมาได้ดูวันนี้ไง
นัดวันนี้ นัดวันนี้ ไม่ได้ดูก่อนด้วยไม่ได้ดู screening ก่อนด้วย
รู้สึกยังไงว่าวันนี้จะได้ดูแล้วหลังจากที่รอมานาน
ตื่นเต้นมากเอาจริง คือตื่นเต้นเพราะว่าแบบเรายังไม่ได้เห็นจังหวะที่แบบเขาทำ ซี จี เสร็จแล้ว แล้วเราสู้กับสัตว์ประหลาดอะคือแบบโคตรอยากดูฉากที่แบบฉากหล่อสุดเลยอะกระโดดจากโขดหินมาแล้วเฮ้ยล่วงไป
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
ปักแย้อะไรเงี้ยเออก็ฝากหนังแย้ด้วยนะครับไลโอโคตรแย้ยักษ์เข้าแล้ววันที่
เหมือน
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นหนังที่แบบก็ว่าเป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งที่ยกระดับมาตรฐาน ซี จี ของประเทศไทยขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะ
อ่า
แล้วก็คิดว่าหลังจากเรื่องนี้มันน่าจะมีคนทำหนังออกมาสัตว์ประหลาดเยอะแยะไปหมดเลยก็ว่าเป็นตัวที่แบบกระตุ้นให้ภาพยนตร์ ซี จี เราแบบมีความคึกคักคึกคักหวานหวานมันมันเออพูดไม่ได้ครับฝากไปดูด้วยครับผม
อ่า โอเค ขอบคุณก๊อฟมากครับ
Thank you ครับ
อยากจะรู้ว่าความรู้สึกวันนี้วันที่เราจะได้ดูหนังเต็มๆเรื่องแล้วเนี่ย หลังจากที่ไปถ่ายมาตากแดดตากฝนตากลมตากทุกอย่างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้น <laughs> รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายหนังแล้วก็ไม่ได้เล่นภาพยนตร์มา ก็ค่อนข้างนาน สาม ปีเลย พวกเราตั้งใจเล่นกันมากนะ พวกเราแบบสนุกกันมาก แล้วก็คิดว่ายากตรงที่แบบเราจะกลัวว่าเราจะเป็นคนที่ถ่วงคนอื่นหรือเปล่า จะเล่นแบบทำให้แบบเกิดหลาย
อ่า
ๆ คัทขึ้นมาเพราะว่าเราหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าเราจะจำบทไม่ได้หรือเป็นคนพูดผิดขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็เป็นความกังวลที่แบบก็ไม่อยากจะให้พี่ ๆ ที่แบบ professional มาก ๆ แบบเขาต้องมามาเสียเวลาเพิ่มเพราะเราหรือว่าให้มันแบบทำงานกันยากขึ้นเพราะว่าตัวหน้าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ แต่จริงๆแล้วก็คือคนอื่นเป็นตัวถ่วงของเรา
แต่ว่า ใช่ค่ะพี่ปาล์มค่ะ รับรองว่าแบบต้องออกมากรี๊ดแน่นอน เพราะว่า ซี จี เห็นจาก trailer อันล่าสุดก็คือ พี่เขาแบบพัฒนาทุกวันเนาะเหมือน render ใหม่ทุกวันเนาะ render ทุกวันก็คือสวยขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นงานที่ประทับใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ได้มีโอกาสได้เล่นหนังเรื่องไลโอโคเดีย
โอเค ขอบคุณครับ วันนี้เราอยู่กับปาล์มนะครับ ปาล์มก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงในไลโอโคตรแย้ยักษ์
ครับผม ก็ในเรื่องรับบทเป็นแย้ครับแลแลบลิ้นอย่างเดียวแน่แน่ยอมตื่นเต้นมาก เอาจริงเพราะว่าเชื่อไหมว่าเด็กๆอ่ะใครๆอ่ะก็ชอบดู ซี จี อยู่แล้ว เชื่อไหมแล้วที่มันเป็น ซี จี ของไทยที่แบบเป็นความตั้งใจของคนไทยที่ทำไปถึงขั้นสุดยอด หลายๆคนยังแบบเฮ้ย ซี จี ไทยไปถึงขนาดนี้แล้วที่สำคัญนะครับผมต้องบอกเลยว่าเรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์เนี่ยได้มีสิทธิ์ไปฉายที่ต่างประเทศมาแล้ว หก ประเทศครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับไลโอโคตรแย้ยักษ์นะครับก็ต้องบอกเลยว่าทั้งทีมงานทั้งนักแสดงทุกๆ คนนะครับตั้งใจที่จะทำ ซี จี หรือว่าผลงานในเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ ยังไงฝากด้วยครับไลโอโคตรแย้ยักษ์ครับ
ขอบคุณปามากครับ
ครับ
เราเห็น เอส พี ดี โน หนึ่งนะครับ วันนี้มาร่วมงานกับเราด้วยหุยได้ตุ๊กตาแย้แล้วด้วย วันนี้ได้มาดูแย้เนี่ยเราเคยรู้จักไลโอโคตรแย้ยักษ์มาก่อนไหมก่อนมาวันนี้
รู้จักครับผม ก็รู้สึกว่าเป็นหนังไทยที่ทุ่มทุนทำ ซี จี เยอะมากครับรอชมหนังตัวเต็มอยู่ครับพี่
วันนี้ก็เลยมาดู
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ขอบคุณครับโหมันมายกแก๊งเลยอ่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างหลังจากดูจบแล้ว
สนุกกว่าที่คิดเยอะมาก ซี จี คือแบบหนูอินเนาะอลังการจริงจังมากขึ้น ยิ่งแบบฉากที่ชอบที่สุดในหนังฉากกลางคืนที่แบบมีแย้อยู่ตอนกลางคืน อันนั้นคือเหมือนหนังฝรั่งเลยแบบ สวยมาก
ไม่ได้ spoil แต่แค่อยากให้คนเข้าไปดูฉากนี้
สวยจริงต้องดูเท่านั้นคุณจะพลาด detail เยอะมากๆนะคะ ถ้าคุณดูในจอที่บ้านจะร้องไห้แล้วตอนนี้
ถ้ารอแบบรอแป๊บเดียวเดี๋ยวเข้านู่นนี่นั่น มันไม่สนุกเท่า
มันไม่สนุกเสียงเสริงเขาแบบทำมาเพื่อแบบอลังการ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ภาพ ซี จี คือสวยมากครับผมแต่ละฉากแล้วก็กิ้งก่าก็น่ารักอย่างที่ผมคิดไว้เลยครับผม
ผมตื่นเต้นใช่ เพราะว่าแบบว่านานๆทีหนังไทยจะทำแนวนี้ครับ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับไลโอโคตรแย่ยักษ์นะครับอยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆ
ผมมาดูก็ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือฝีมือคนไทยนะครับอยากให้ทุกคนมาติดตามกันเยอะๆนะครับมาสนับสนุนหนังไทยกันเยอะนะครับผม
โทษนะครับถามหน่อยได้ไหมครับ ผมกับแย้ไหนน่ากลัวกันนะโทษทีเป็นไงบ้างครับหลังจากดูแล้ว
สนุกค่ะ แล้วก็ ซี จี เนียน มันก็ได้ข้อคิดหลาย ๆ อย่างนะ แล้วก็ชอบอย่างหนึ่งก็คือ action ในส่วนของตัวสัตว์ประหลาด
ครับ
ของตัวน้องแย้ทำได้ดีมากฉากที่พิเศษที่สุดเหรอชอบฉากในถ้ำเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูมี process อะไรของเขาอะว่าเขาจะต้องจับมนุษย์ที่เป็นอายุเท่านี้ไปเป็นอาหารให้เด็ก ๆ อะไรของลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันดูว่าเออเราเป็นความรู้ที่เราไม่เคยรู้เหมือนกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ส่วนตัวนะครับได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าบางฉากมันบิ้วอารมณ์เราแบบว่าถึงมากอะไรเงี้ยดูแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเฮ้ยมันเนียนมากอ่ะอันนี้คือความแบบเนียนระดับที่แบบเฮ้ยคนไทยทำไปถึงสเกลนี้แล้วเหรอคือแบบอันนี้คือแบบประทับใจมากกว่า
ครับ อืม ครับ
ตัวแย้ของเราเนี่ยมันแบบมันมองมาที่เราเลยอ่ะเอออันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นช็อตที่ที่
อ่า
impact กับตัวเรามาก ผมมองว่า ซี จี เรื่องนี้คือแบบว่าเป็นใบเปิดแล้วกันผมมองว่าแบบมันเป็นใบเปิดนะแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีหนังที่แบบใหม่ๆที่แบบเป็นสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยในไทยแล้วก็โชว์
อ่าฮะ อ่า อ่า
ซี จี แบบเต็มๆแบบสุดๆอย่างเงี้ยผมว่าแบบมันเป็นใบเปิดที่ดีเลยสำหรับแบบว่า ซี จี ของประเทศไทย เราสู้กับต่างประเทศได้แน่นอนแล้วก็พัฒนาไปยกระดับไปได้แน่ๆ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เป็นความบันเทิงที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวฮะไม่ใช่ง่ายๆฮะที่บ้านเราจะมีหนังแบบนี้ออกมา แย้ยักษ์มันใหญ่แค่ไหน เราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้เห็นตัวละครสัตว์ประหลาดยักษ์ที่มี detail บนตัวละเอียดมาก มีซีนหนึ่งที่ชอบมากคือซีนที่เราได้เห็นแย้ยักษ์แบบ close up ฮะมันเนียนจนแบบว่านี่เป็น ซี จี นะ ถึงเวลาของเมืองไทยกับสัตว์ประหลาดยักษ์สายพันธุ์ใหม่ LEIO โคตรแย้ยักษ์วันนี้ในโรงภาพยนตร์
โอเค ขอบคุณครับพี่กอฟครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ยคนเนี้ย คือก๊อฟว่าอยากให้มาดูในโรง
อืม
ส่วนตัวเขาก๊อฟรู้สึกว่าประสบการณ์มันไม่เหมือนกัน
อ่า
คือตรงเนี้ยที่บ้านไม่มีนะจอใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่
คือเรามาดูแล้วมันใหญ่หึ่มมากแล้วคือแบบ surround เมื่อกี้คือเสียงค้างคาวอิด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 ตัวแย้มันตัวใหญ่มากแล้วคือเรามาดูเต็มจอเราเหมือนได้มาดูเหมือนมานั่งเครื่องเล่นอะ
ใหญ่ อ่า เหมือนเหมือนเราได้หนีแย้ไปพร้อมกับนักแสดง
เออเหมือนเราได้หนีแย้ด้วยแล้วมันมีจังหวะที่แบบมันวิ่งไล่วิ่งอะไรเงี้ยคือแบบในจอใหญ่ๆมันมันกว่า
อ่า โอเค
อยากจะฝากแฟนๆนะครับก็เป็นหนังภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ทีมงานและทุกคนใส่ใจ
อ่า
แล้วก็อยากให้เป็นการยกระดับของ ซี จี วงการ ซี จี ของหนังไทยแล้วกันที่ก็สามารถเรียกแบบนี้ได้ก็ฝากมาดูกันไลโอโคตรใหญ่
โอเคครับ วันนี้ก็คงประมาณหนึ่งที่เราได้พาไปดูรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์ LEIO โคตรแย้ยักษ์ยังไงก็ฝากทุกคนไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันด้วยนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าตั๋ว คุ้มค่าของเวลาที่พวกคุณเสียไป แล้วก็มาช่วยกันสนับสนุนวงการ ซี จี ไทยให้แบบก้าวกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเรา แล้วเจอกันครับ
มาแล้วไม่มีสิทธิ์ย้อนเวลาจะสูงหรือชันแต่มันก็ต้องไปไกล